เอาทุกคนตอนนี้ขอยกสิพาทุกคนลุยตลาดมือสองอยู่ที่ฝั่งไทยนั่นเองพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนั่นเองพี่น้องเป็นตลาดช่วงเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อบ่าวแนวกะหากะตื่นจากนอนพี่น้องบรรยากาศกะสิประมาณนี้เลยครับผมพี่น้องบ่าวแนวจะเดินทางไปตลาดมือสองอยู่ที่เมืองจังหวัดนครปฐมนั่นเองทุกคนไปกันดูกันเลยทุกคนไปกันเลย รุ่นเก่านะ เนี่ยรุ่นนี้ไฟเคยใส่เนี่ยทุกคน มีไม้พร้อม ทางต่างประเทศเขาจะให้ความสนใจเกี่ยวกับของมือสองต่าง อ๋อแต่ว่าเป็นของเก่าโอ้ย นี่ครับทุกคนวันนี้ก็มาตลาดพี่น้องตลาดอยู่ต่างประเทศนั่นเองพี่น้องเอ้ยเป็นตลาดที่ว่า มีของเก่าขายมากมายพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ฝนมันตกพี่น้องคนก็เลยบ่ค่อยหลายเอากันเลยก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องพบพ้อกับบ่าวแนวปลาไหลครับผม มื้อนี้ก็มาตลาดพี่น้องขายของเก่านะค่อนข้างที่จะคนหลายพอสมควรนะพี่น้อง ก็เกิดก็มีครับผม อันนี้เป็นตลาดอยู่ที่ต่างประเทศนั่นเองทุกคน โอ้แต่ว่าคนบ่ค่อยหลายน่าจะเป็นเนื่องจากว่าฝนมันตกไงเมื่อคืน เมื่อคืนเนี่ยฝนมันตกไงทุกคน ของขายก็เลยบ่ค่อยหลายปานใด ฝนมันตกของขายก็เลยเบาลงปกติของขายหลายกว่านี้นะทุกคน กำลังเปิดนะ คนกำลังเรื่องหลั่งกันมาเรื่อยๆตอนนี้นะ ยามคืน โอ้มีทุกอย่างเลยแหละ พี่น้อง อันนี้เป็นตลาดอยู่ต่างประเทศนั่นเองทุกคน โอ้ ตลาดของเก่าฮะ อืม นี่ โอ้โทรศัพท์ก็มีทุกคน โทรศัพท์รุ่นเก่านะ เนี่ยรุ่นนี้ไฟเคยใส่เนี่ย เป็นรุ่นเก่านะ โอ้ มีไม้พร้อม ว้าวทุกคน ซีดีเอ้ยมีแผ่นนี่พี่น้องผู้ใดเคยเบิ่งเลยรุ่นสมัยแผ่น แผ่นซีดีนะ มีแผ่นซีดีเพราะ เป็นหนังรุ่นเก่านะอันนี้น่าจะเป็น เทปหรือเปล่าของสะสมนะ เป็นหนัง อ๋อ ของขายหลายอยู่เด้ เอาเรื่องอยู่ครับทุกคน อืม อันนี้คือตลาดอยู่ที่ต่างประเทศนั่นเองทุกคนบรรยากาศก็ คนมื้อนี้บ่ค่อยหลายปานใดนะ ปกติคนมันจะหลายกว่านี้
มันไม่มีแล้วลันไปทางโน้น
เสื้อผ้า ตัวละยี่สิบบาทโอ้ ตัวละยี่สิบบาทพี่น้องเสื้อผ้าผู้หญิงนะโอ้มาเบิ่งทางนี้เขาเจ้าหุ้มเหมือนหยังวะ คนก็หุ้มกันหลายแหละ อ๋อ อืมเขาเจ้าหุ้มเหมือนกันวะพี่น้อง โอ้บ่มีหยังนะเดี๋ยวไปเบิ่งเสื้อผ้าจักหน่อยพี่น้อง คนเขาเจ้าหุ้มกันได้ใน อืม ขายกันเยอะแยะพี่น้องอันนี้คือตลาดของเก่า เบิ่งเสื้อผ้าเดี๋ยววันนี้เขาไปเบิ่งเสื้อผ้าพอได้ใส่อยู่ อืมไป ไป ขายกัน อันนี้เป็นเสื้อผ้ามือสอง อันนี้คือเสื้อผ้ามือสองพี่น้องโซนนี้นะ ขายกันก็ยังพอได้ซื้ออยู่ เสื้อผ้ามือสอง ว้าว ยังดีอยู่ดิ นี่คือ โซนขายเสื้อผ้ามือสอง ตัวเท่าไหร่โอ้ตัวละสิบบาท อันนี้ตัวละสิบบาทนะทุกคน อืม เอ๊ะ นี่ก็เป็นโซนท่อพี่น้องท่อขายกันไปของมือสอง มีพ่อลง ท่าเขาท่า อันนี้เป็นตลาดตลาดเช้า นะทุกคนนะ ตลาดเช้าบ้าน อยู่ต่างประเทศนะพี่น้องกะคนก็จะคึกคืนส่วนใหญ่ก็จะมาซื้อกันเนี่ยของมือสองมือหยังนี่ก็ สามารถซื้อกันได้พี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะ ที่ว่าทางต่างประเทศเขาจะให้ความสนใจเกี่ยวกับของมือสองต่างๆนะครับทุกคน เนี่ยคนก็จะพยายามกันหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆเป็น ระยะระยะพี่น้องแต่ว่าเนื่องจากฝนมันตกพี่น้องคนก็เลยอาจจะหน่อยหรือเปล่าแต่ปกติคนมันหลายกว่านี้เด้ หลายเลยแหละมากันเต็มมื้อนี้ก็สิไปหาซื้อเกิบพี่น้องเกิบบ่แนวนี้เริ่มขาดแล้ว สิไปหาเลาะเกิบจักหน่อยเลาะเกิบมือสองจักหน่อยพี่น้องว่ามันสิเป็นประมาณใด อันนี้เป็นตลาดตอนนี้เลยคร่าวๆเลยคนหนึ่งอ๋อ แต่ว่าจุดนี้คนหลายดิ เขาเจ้าหุ่มกันซื้อของอยู่ อืมเป็นตลาดของเก่านะทุกคนนะ เสื้อผ้ามือสองที่นงที่นอนเสื้อผ้าสุนงสุนอนมีวัดของมือสองนะ ทุกคน โอ้ ตลาดที่มีความยิ่งใหญ่อยู่นะ ปกติใหญ่กว่านี้นะบ่าวแนวว่านะแต่ว่าเนื่องจากจะเป็นแบบ ฝนมันตก ฝนมาตกคนก็เลย เบาบางลงนะ ทุกโซนมาแล้วตอนนี้กำลังหาเกิบไปแล้วซื้อเกิบใหม่ เกิบมันเริ่มขาดเลยแหละ เดี๋ยวซื้อใหม่ดีกว่านะทุกคนนะ อันนี้เป็นตลาด อยู่ที่ต่างประเทศนั่นเองพี่น้องโอ้ย ของขายของเก่าครบเลย เพื่ออยากได้ก็มาเอาเลย มีมาเลยอยู่นี่นะ ขอแต่ว่าเป็นของเก่าโอ้ย
ยายังมีขายเลย
อ่าจ้ะ มีทุกชนิดพี่น้องผู้ใดต้องการนะ อันนี้ก็คือไร่ขิงพี่น้องตลาดไร่ขิงเช้าไร่ขิงนะผู้ใดต้องการก็สามารถมาได้เลย แวะมาซื้อของได้ ถ้าว่ามีคนต้องการนะทุกคน
ลองได้เลยครับ
นะทุกคนผู้ใดที่ว่าต้องการ อยากจะมาซื้อก็สามารถมาได้เลย มีทุกอย่างอยู่นี่ของมือสอง มีทุกอย่างเลยมือแรกก็มีพี่น้อง โทรทัศน์ทีวีเก่ายังมีวัด
ครับแปดสิบบาทตัวเลย
อืมเก่งตัวละแปดสิบบาททุกคน อืม กางเกงตัวละแปดสิบบาทครับทุกคนเอาไว้ใส่เหล็กได้เซยด้วย
หลายไซส์หลายรุ่นเลย
โอ้ โอ้ แบรนด์ดีด้วยนะเนี่ย แต่ว่าเสียดายกระเป๋าหลังบ่มีโอ้ยหนังหายแล้วทุกคน
นะครับเลือกได้เลยมีหลายไซส์หลายขนาดหลายหลายยี่ห้อ
อ๋อ หนังหายทุกคน อืม
เจ๊ฉีกไปเลย
โอ้ใหญ่นะทุกคน
มีตั๋วขอตั๋วได้จ้า
จะคึกคืนจักหน่อยครับผมทุกคนตลาดอยู่ต่างประเทศนี่จะคึกคืนจักหน่อย อันนี้เป็นตลาด ขายของเก่าพี่น้อง ทุกโซนเลยนะ เสื้อผ้ามีครบเบิด โตบ่แพงพี่น้องตัวหนึ่งก็ บ่แพงดอก พอซื้อพอไปพอมานะทุกคนนะ อ๋อ เนี่ยของผู้ใดเสียอิหยังก็สามารถมาเอาอยู่นี่ได้เลย ถ้าว่ามันเสียมันหยังนะสวงสวรรค์นะ มันเสียมันพังเราก็สามารถแวะมาซื้ออยู่นี่ได้เมาก็มี อ๋อ
เนี่ยเห็นยี่แปดเลยเอา
อ๋อ
ไดตาร์ทเวฟไอ้ไดตาร์ทนี่ไงพวกโซนิกเวฟร้อยยี่สิบห้าแล้ว ก็ต้องตั้งศูนย์ให้ตรงไม่งั้นมันก็
อืม
รูดเปลืองเวลา
มีทุกอย่างอ่ะทุกคน ของเก่านะผู้ใดอยากซื้อนะลองมาซื้ออยู่นี่ได้เลย อยู่ที่ เขาเรียกว่าหน้าตลาดไร่ขิงนะทุกคนนะ ลองมาซื้อกันมึงอ๋อกระลับเม็ด ครบเลย ครบทุกอย่างเลยเนี่ยกระลับเม็ดก็มี ครบเลยสูงสวรรค์อ๋อ ชาวบ้านก็มีพี่น้อง ครบเครื่องเลยอยู่นี่นะ โอ้ แต่มันเป็นมือสองนะทุกคนนะ เนี่ยเอาบ่จำเป็นต้องไปซื้อมือแรกซื้อมือสองก็ได้ทุกคน เนี่ย รองรองเท้ามือสองมือแรกครบ มาที่นี่ทีเดียวจบทุกคนจบทุกอย่างนะ มาแล้วว่านะตอนนี้มาแล้วกำลังพาย่างทุกคนย่างเบิ่งนะ ย่างเบิ่งนะว่า เป็นอย่างไรตลาดอยู่ที่ต่างประเทศนี่บรรยากาศเป็นอย่างไรของขาย ค่อนข้างที่จะหลาย
ก็ อย่างนี้ครับ นะตลาดเรามันเชิญแขก ต้อง
อืม
ระวังให้มากนะครับสายไฟท่านดูให้ดีนะครับ อย่างที่ผมเคยอธิบายความไว้
มีเจ้าหน้าที่เพิ่นประกาศ เนาะเนื่องจากฝนมันตก
นะครับ อันไหนไม่ใช้ก็ไม่ควรใช้เลย นะครับ คนไปเหยียบเข้านะครับมันเกิดไฟช็อต แล้วทำให้เขาเสียชีวิต
ให้ระมัดระวัง
มันติดคุกนะครับ มันเคลียร์ไม่ได้หรอกครับ
อืม
มันเป็นคดีอาญา
นี่
ถือว่า
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ
กระทำโดยประมาท
มีเจ้าหน้าที่ประกาศด้วย
เป็นเหตุให้
ทุกคน
นะครับไม่เป็นห่วงนะครับ
โอ้
บางทีเราไม่ใส่ใจเรื่องเล็กๆเออมันไม่เคยเกิด
มีไปเลยพี่น้อง ท่อลงท่อรถมีหมดเลย
มันไม่เคยเกิดดีแล้วอย่าให้มันเกิด
โอ
นะครั้บเพราะเกิดแล้วมันเป็นปัญหาเป็นปัญหาของใครมันไล่ถูกครับ แต่ว่าเกิดจากตรงไหน พอเหตุมันเกิดแล้ว นะครับ สายไฟใครที่ไม่ดีอ่ะ ไม่ต้องใช้ไฟเลยสักวันไม่เป็นไร นะครับ
โอ้ล้อรถมีแต่คันงามๆมาพี่น้องนี่ มาได้อยากได้อยู่เด้อคู่นี่
อย่าไปเกิดเหตุ
อืม
ผมเป็นห่วงครับ นะครับ บางทีพวกที่ต่อเยอะๆ ที่ได้รับแจ้งมาว่า ไฟมันออกอากาศ ช็อต
โทรทัศน์เนี่ยเขาจะขายได้ มือสองนะพี่น้องโทรทัศน์ใจเนี่ย
ประชาชนเขาไม่รู้ไม่ได้ระวังเดินซื้อของ
อ๋อ ขายวัดเลยเนี่ย อ่า
ดูด้วยนะครับ อย่าให้มันเกิดเหตุ
อืมลมก็มีพี่น้อง พัดลม โอ้ มีบัดนะ มาที่นี่ทีเดียวจบรู้เรื่องนะทุกคน มาที่นี่ทีเดียวจบรู้เรื่องอันนี้คือตลาดอยู่ที่ต่างประเทศนั่นเองนะทุกคนนะ ก็คือเข้ามาอยู่นี่ที่เดียวเนี่ยคือจบรู้เรื่องเลย บ่ต้องไปไสเลย ของขายมันหลายเมื่อไหร่ทุกคนมีเบิด เนี่ย มีเบิดเลยเนี่ยเขาอยากได้อย่างนี้ไงบ่าวแนวอยากได้เกิบพี่น้อง แต่ว่าเกิบที่บ่าวแนวต้องการที่บ่าวแนวตามหาคือบ่มี มีเบิดของขายครบนะทุกคนนะ กางเกงตัวละสามสิบสี่สิบครบเครื่องเลยเนี่ย ราคาบ่แพงนะทุกคนตอนนี้บ่าวแนวจะย่างอ้อมเลยนะทุกคนให้ทุกคนเบิ่งว่าตลาด อยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย ยิ่งใหญ่ประมาณใดพี่น้องและก็ผู้คนพากันหลั่งไหลมาเป็นตลาดมือสองนะทุกคนนะแต่ก็บ่ได้มีแค่มือสองมือแรกก็มี ทุกคนอะไรพังอีหยังพังเด็กก็แวะมาซื้ออยู่ตู้ตลาดนี้ได้ มาตรงที่ ไร่ขิงนั่นเองทุกคนแต่ว่าเสียอย่างเดียว รู้สึกว่ามันจะแสะไปจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าเนื่องจากฝนมันตกพี่น้องโอ้โหมีทุกอย่างนะ ใช้คำว่ามีทุกอย่างเลยนะ อีหยังพังอะไรทุกคนพังเนี่ยอะไรมอทรงมอไซค์ไม้ตีกงตีกอล์ฟ ครบเครื่องทุกอย่างครบ <coughs> ล้อลงล้อรถ กะมีให้ขายให้เลือกกัน อ๋อ
หมดแล้วหมดเลยนะตัวดูดนะพี่ผมหมดจริงนะเนี่ย
สิบบาทหมดเลย เล็ก ไอเฮียซื้อก่อนเดี๋ยวเฮียซื้อซื้อเยอะอย่าเพิ่ง สิบบาทสิบบาท ข้างในก็มี
โอ้ คนหลายพี่น้องหลายแล้วเลยคน อืม ค่อนข้างที่จะหลายอันนี้เป็นแค่บางส่วน อันนี้เป็นแค่บางส่วนหนึ่งนะทุกคนนะ ที่มาให้เบิ่งเนี่ยนะ อืม โอ้โหเบิ่งแน่ทุกคน อ๋อ ไอ้ลำโพงผู้ใดอยากมาซื้อมาได้เลย ลำโพงมีวัตถุรูปแบบนะทุกคนนะ ผู้ใดอยากจะมา จัดใส่เสื้อผงเสื้อผ้าครบแล้วนะอยู่นี่ครบเครื่องทุกคนเลย เป็นของมือสองกะ บ่เป็นหยังดอกพี่น้องใส่ได้คือเก่า มือแรกมือสองใส่ได้เบิด เอาไปทำความสะอาดดีๆเอาไป ซักรีดดีๆพี่น้องก็กลับมาใส่ได้ปกติคือเก่านะทุกคนนะ ทุกคนบ่ต้องคิดว่าเฮ้ยเป็นของมือสองแล้วมันสิใส่บ่ได้นะทุกคนใส่ได้เบิดทุกคนเลยมือสองมือแรก เอาแค่เอาไปทำความสะอาดจักหน่อยนะทุกคนนะ มันก็กลับมาใส่ได้เหมือนเดิมนะทุกคนตอนนี้มาแล้วอยู่ที่ตลาดต่างประเทศนั่นเองทุกคน เป็นบรรยากาศที่ว่าคึกคืนและก็ผู้คนหลายผู้คนให้ความสนใจอย่างหลายเลยนะทุกคนนะ ตลาด นี่ทุกคน ของของของเก่านะ ผู้ใดที่ว่า ของเก่าแหละมักกับของเก่าๆแต่บ่มีอะไรที่จะซ่อมก็สามารถมา ซื้ออยู่ตรงนี้ได้เลย ทุกคนสามารถมาซื้ออยู่นี่ได้เลยนะ อืม ของเก่าๆนะทุกคนนะที่บ่มีอะไรนะทุกคนก็สามารถมาซื้ออยู่นี่ได้ โนเกียพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันเก่าปานใดนะรุ่นนี้นะ โทรศัพท์โนเกียแต่ว่ายังบ่ทันเก่าปานใด นะทุกคนนะ นี่ รุ่นสมัยก่อนก็จะออกมาไม่มีรุ่นแปลกๆออกมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเคยใช้เนี่ย อันนี้ซัมซุงอันนี้ยังใหม่แล้วซัมซุง นะทุกคน โอ้ ไปเรื่อยๆทุกคน
ครับสถานที่รวมแขกนะครับหน้าเทศบาลเมืองไร่ขิงนะครับ วันนี้นะครับ แปดนาฬิกาถึงสิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
อืม นี่บ่อน้ำก็มี นะทุกคน บรรยากาศขนาดแสะนะนี่ถนนแสะนะทุกคนแต่ว่าคนก็ยังมากันเต็มเลย เสื้อผ้ามือสองครบเครื่อง เลยต้องการโอ้มีธนบัตรเก่าด้วยทุกคน ธนบัตรเก่าก็มี ธนบัตรเก่าก็มีนะทุกคนนะของอยู่ของกินครบเครื่อง ต้นมุงต้นไม้นะทุกคนนะมีครบเครื่องนะทุกคน มีครบเครื่องเลยทุกคนนะ อันนี้เป็นตลาดอยู่ที่ ต่างประเทศนั่นเองหรือว่าอยู่ที่ฝั่งไทยนั่นเองนะทุกคนนะเป็นตลาดเช้าเด้อพี่น้องเด้อก็สิประมาณนี้แหละครับผม เอาพี่น้อง คลิปนี้ อี พี นี้มาแล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันพี่น้องเอ้ยเจอกัน อี พี ถัดไปนะทุกคนว่าติดตามมาแนวไว้นะว่าบ่าวแนวจะพาทุกคนไปลุยอยู่ทางใดนะพี่น้องลองติดตามไว้สักก่อนนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวเจอกัน ถัดไปพี่น้องเจอกัน อี พี ถัดไปก็แล้วกันนะทุกคน มาเบิ่งกันว่าบ่าวแนวจะพา ทุกคนไปลุยใส่คลิปนี้ อี พี นี้มาแล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละคือกันแล้วกันพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีสวัสดีครับผมไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเด้อทุกคนเด้อ